ผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบสามล้านสามแสนคน ส่วนจำนวนผู้เสียชีวิตตอนนี้นะคะ ทะลุ หนึ่ง ล้านคนแล้วค่ะ เป็นไปตามที่องค์การอนามัยโลกเคยคาดการณ์นะคะว่าจนกว่าจะมีวัคซีนที่มีประสิทธิภาพเป็นไปได้ว่าผู้ป่วยติดเชื้ออาจจะเสียชีวิตสูงถึง สอง ล้านคน ส่วนที่อินเดียยังคงวิกฤตหนักค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อเพิ่มขึ้น แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คนนะคะถ้ามาดูตัวเลขอย่างเป็นทางการที่วันนี้รายงานกันออกมาค่ะสำหรับตัวเลขผู้ป่วยติดเชื้อทั่วโลก สามสิบสามล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ด คน ยอดผู้เสียชีวิต หนึ่งล้านสามพันสิบ คน โดยทางองค์การอนามัยโลกเตือนนะคะว่ามีความเป็นไปได้ที่จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จะเสียชีวิตหลังจากที่ไม่สามารถค้นพบวัคซีนที่มีประสิทธิภาพได้ในเร็ววันนี้และจะสูงถึง สอง ล้านคนอย่างแน่นอน หากว่าประเทศต่างๆไม่ร่วมมือกันในการสกัดกั้นการระบาดอย่างจริงจัง ส่วนสหรัฐนะคะยังคงมียอดผู้ป่วยติดเชื้อสูงที่สุดในโลกค่ะ เจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน รองลงมาก็คืออินเดียค่ะ หกล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบ คน ตามมาด้วยบราซิล รัสเซีย โคลัมเบีย และเปรูค่ะ ส่วนที่ประเทศอินเดียนะคะ ตัวเลขผู้ป่วยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมตอนนี้มากกว่า หก ล้านคน ตามที่รายงานกันไป และมีแนวโน้มจะแซงหน้าสหรัฐด้วย เพราะว่าตอนนี้จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อที่อินเดียนะคะ ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพิ่มขึ้นเฉลี่ย แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น คนต่อวัน แต่แม้ว่าอินเดียจะมีผู้ป่วยพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าทางการอินเดียค่ะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะใช้มาตรการในการล็อกดาวน์หลังประกาศในครั้งแรก เพราะว่ามันกระทบรุนแรงต่อภาพของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะตอนนี้การชะลอตัวเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น ประชาชนหลายล้านคนเดือดร้อน เพราะว่าประสบปัญหาความยากจนอยู่แล้ว ขณะเดียวกันนะคะ นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียค่ะ เรียกร้องให้ชาวอินเดียสวมหน้ากากอนามัยเวลาที่ต้องออกนอกบ้าน เพราะหน้ากากอนามัยเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีอีกเครื่องมือหนึ่งค่ะ